โยโยโยบ่าย2ตรงเจอกับคลึงเน้นทีมเดียวสวัสดีแฟนคลึงลูกหนังทุกช่องทางเจอแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจทีมงานนะครับก่อนอื่นฝาก VIP KLN ในช่องคอมเมนต์ตอนนี้ฟุตบอลกำลังเข้มข้นครับมาถึงค่ำคืนวันศุกร์นะครับคลึงเน้นทีมเดียวพี่เจเลือกเกมเวลาตี 2:45 เกาโชสลาอิตาลีนะครับฟิออเรนติน่าอันดับ 6 จะเปิดบ้านเจอกับเลชเช่อันดับ 16 ฟิออ42 แต้มจากการชนะ 12 เสมอ 6 แพ้ 8 เกมล่าสุดบุกแพ้เวโรนามา 0-1 นะครับราฟาเอล บัลลาดิโนกุนซือเนี่ยก็ไม่มีอาเมริชาสั้นตัวเก่งที่ติดโทษแบนนะครับตัวเจ็บก็อัลเบิร์ตกุนบุนสั้นกับยาซินอัตลี่ก็ยังลงไม่ได้ครับแขนหลักก็โคมุโซเป็นแนวรับนะครับตรงกลางมีโรลันโดมันดราโกราแนวลุกนิโคโลซานิโอโลกับโฟโรลันโชนะครับข้างหน้าก็ลูคัสเบลทานเล่นกับมอยส์คีน
โยโยโย่เจ็ดฝากผลิตภัณฑ์ KLN Sport ผลิตภัณฑ์ที่ดูแลสำหรับผู้ชายจุดซ่อนเร้นนะครับตอนนี้มีโปรโมชั่นซื้อ 2 แถม 1 ไปคลิกตามตะกร้าที่ปักหมุดด้านล่างนี้เลยครับ
ครับเจอกับเลชเช่ 25 แต้มจากการชนะ 6 เสมอ 7 แพ้ 13 เกมล่าสุดแพ้คาบ้านให้กับอูดิเนเซ่ไป 0-1 นะครับลาเมกบันด้ายังเจ็บก็มาโก้ชามเปาโลนะครับกุนซือก็มีผู้เล่นกันหลักอย่างฮัมซ่าราเฟียคุมเกมรับตรงกลางเป็นลัสนาคูลิบาลีนะครับแนวรุกก็มีเตเต้โมเรนเต้ซานเดียโกเปรอตติหน้าเป้าเป็นนิโคล่าเคิร์สโทวิชนะครับนัดแรกเจอกันฟิออบุกถล่ม 6-0 คู่นี้ก่อนเกมเขามองฟิออเรนติน่าเป็นต่อแน่นะครับฟิออเนี่ยแม่อยู่ในช่วงฟอร์มหลุดเหลือเชื่อนะครับแพ้ในลีกมา 3 เกมติดขนาดนัดล่าสุดไปเยือนทีมท้ายตารางเยเวโรน่ายังแพ้นะครับเพียงแต่ว่าเกมนี้กลับมาเล่นในบ้านแล้วฟิออเวลาเจอเลชเช่ทีไรเนี่ยเหมือนเป็นบอลข่มกันอยู่นะครับเกมแรกก็ยิงมาครึ่งโหลครับเกมแบบนี้พี่เจนมองว่าฟิออเรนติน่ามีโอกาสคืนฟอร์มไม่คืนฟอร์มนัดนี้ก็ไม่รู้จะไปคืนนัดไหนแล้วครับวัดใจฟิออเรนติน่าจะเปิดบ้านเบียดชนะแน่อย่างน้อย1ประตูและอาจจะมากกว่านั้นนะครับให้เชียร์ฟิออเรนติน่าเป็นคลึงเน้นทีมเดียวประจำค่ำคืนวันนี้ครับขอให้ทุกคนโชคดีครับบ๊ายบาย